นี่ฟักแม้ว สั่งในเน็ตมาปลูก อยู่บุรีรัมย์ ก็อากาศร้อน ไม่คิดว่า จะออกหน่วย แต่นี่แก่แล้วเก็บไว้ทำพันธุ์ ทีนี้ยังไม่กิน เอาไว้ทำพันธุ์ก่อน เพราะว่า เห็นเขาบอกว่าซื้อมาปลูก ก็จะได้กินแต่ยอด เพราะบ้านเราไม่ใช่ เขตหนาวเขตหมอก แต่ปลูกแล้ว เต็มเลยครับนี่ ออกเต็มเลยฟักแมว เนี่ยสั่งจากเน็ตเลยครับ ลูก ก็ใหญ่อยู่ นี่ เอาไว้ทำพันธุ์ กินยอดอร่อยครับเขาเรียกเวลาผัดอะไรเยอะผัดชโยเต้เอ๋ นี่ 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 แล้วก็มดแดงก็ปล่อยเขาไว้ ไว้กับต้นจิก ไว้เลี้ยงไว้ นะครับ หลายรังเลย ช่วงนี้ มดแดงเริ่มหายากเพราะ คนฉีดยากันเยอะ นี่ก็ปล่อยตามธรรมชาติ อันนี้ก็แทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ย <laughs> ยังมีปุ๋ยอยู่ ใส่ขี้ไก่หน่อยนิดหนึ่ง โอ้นี่ ใบยอดกินอร่อย ยอดชโยตี้ นี่ฮะปลูกของที่กินได้ไปเรื่อยๆครับ ก็มีต้นมันต้นเดียว เนี่ยต้น พอดีมันมาปลูกใกล้ๆทางน้ำผ่าน เนี่ยน้ำที่ซักล้างนะครับ มันก็เลยเกิดสวยงามไม่ต้องรดน้ำเลย ก็ได้ผลผลิตก็ถือว่า ผักที่ สั่งจากเน็ตประสบความสำเร็จ หนึ่งอย่างนี่ ฟักแมว <laughs> หรือ เรียกอีกอย่างว่าอะไรเนาะไทยไปเพชรบูรณ์เรียกแต่ฟักแมวซื้อ ส่วนมากซื้อมาเป็นของฝาก ครับ เดี๋ยวปลูกอะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบครับ สวัสดีครับ